พี่น้อง มื้อนี้สิแกงเผ็ดปลาดุกนะคะ ใส่เป็นกะทิกล่องพี่น้องใส่เป็นกะทิกล่อง ขั้นตอนแรกเขาก็เอากะทิ มาคนให้แตกมันก่อนพี่น้อง แกงเผ็ดปลาดุกใส่มะเขือ อืมคนกะทิเฮาให้แตกมันหอม จงหัวมันไว้จักหน่อย เอาให้เฮา จะเอาลาดบัดสุดท้ายเนาะ พอกะทิเฮาแตกมันแล้วพี่น้องนี่ เฮาก็จะ ใส่พริกแกงเผ็ดใส่พริกแกงเผ็ดลงไปเลยนี่ อืม ว่า ให้มันเข้ากันให้มันแตกมันอีกเทื่อนึง หอมเลยพี่น้อง หอม เครื่องปรุงเฮา เครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหยัง มีน้ำตาลน้ำปลา ผงนัวนี่ พอกะทิเฮาแตกมันแล้ว เฮาก็จะเอา ปลาดุกเฮาลงไปพี่น้องปลาดุกเฮาลงไป ปลาดุกที่เฮาหั่นไว้แล้วเนาะ ล้างเรียบร้อย เครื่องปรุงเขาลงไปกันผงนัว ขาดบ่ได้ก็คือน้ำตาล น้ำตาล น้ำปลาน้ำปลานี่ก็กาเอาพี่น้อง กาว่า อย่าเฝ้าใส่หลายเพราะว่าบางเทื่อพริกแกงเฮามันเค็มนะพี่น้อง พอ ปลาเฮาเริ่มสุกแน่เนาะ ปลาเฮาเริ่มสุกแล้ว ปิดฝาไปจักหน่อย ปิดฝาไปจักหน่อยให้มันปลาเฮาสุกก่อน กะทิกับปลาเฮาสุกแล้วเนาะ ต่อไป เติมน้ำลงไปพี่น้อง เติมน้ำลงไปแล้วแต่ว่าเฮาอยากให้ข้นหรือบ่ข้นประมาณนี้เนาะ ให้ข้นๆจักหน่อย อ่าต่อไปเราก็จะใส่ ผักที่เราเตรียมไว้มะเขือเปราะ ลงไปเลย <laughs> ตัวนี้มะเขือเปราะตัวนั้นมะเขือพวงโอ้เอิ้นชื่อผิดแล้วพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นมะเขือเปราะนี่เนาะตัวนี้เนาะ <coughs> ตัวนั้นมะเขือพวงหรือว่าอัน มะแข้งอืม ชื่อนี่สับสน <laughs> ขอโทษขออภัย <coughs> เขือเปราะมะแข้ง กระส่ายหั่น <coughs> เอา พริกหั่น เฮาบ่มีพริกแดงพริกเขียวเฮาก็เอาพริกธรรมดาเฮานี่ ใบมะกรูด <coughs> เฮาก็จะรอให้ มะเขือเฮาสุกเนาะเฮาจึงจะใส่ใบโหระพา พี่น้อง <coughs> มะเขือสุกแล้ว เขือสุกทุกอย่างสุก ชิมเบิ่งรสชาติก่อนพี่น้อง ชิมเบิ่งรสชาติก่อนโอ้หอมหอมกระส่ายพี่น้อง ใส่กระส่ายน้ำนิด อืมดี พอดีพอดี ใส่ใบกะเพราลงไป ใบกะเพรานี่แหละโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใบโหระพา ต้นโหระพาพี่น้อง ใบโหระพา ใบกะเพราจงผัดเผ็ดเนาะอันนี้แกงเผ็ดใบโหระพา ขั้นตอนสุดท้ายเขาจะเพิ่ม กะทิหัวกะทิลงไปนะพี่น้องหัวกะทิลงไป เป็นอันว่าเรียบร้อย แกงเผ็ดอร่อยอร่อย แซ่บๆพี่น้อง <coughs> เบิ่งใกล้ๆนะพี่น้องเนาะ แกงเผ็ดเฮา ตาแซ่บบ่พี่น้องเรียบร้อยเด้ มากินแซ่บๆนำกัน